สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน Black Desert Online นะครับ เป็นการอัปเดตวันที่ 22 ธันวาคมเนาะปกติเนี่ยจะอัปเดตวันพุธใช่ไหมต้องเป็น 23 นะ แต่ว่ารอบนี้มาแปลกครับเป็นวันอังคารแทน ก็อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้กันนะครับ ก็คือวันนี้เป็นอัปเดตที่โนวาเข้ามาแล้ว แล้วก็มีซีซั่นใหม่มาด้วย กิจกรรมมาเต็มมากๆครับ อย่างที่เห็นกันเนี่ยมี 1 2 3 4 5 6 7 8 8 กิจกรรมด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกNPC โฮซ่านะครับที่หมู่บ้านเกล็ดหิมะฟูฟ่อง เดี๋ยวหมู่บ้านนี้อยู่ตรงไหนไปดูกันอีกทีหนึ่งเนาะเอาเป็นว่าอันนี้ก็เป็นอัปเดตอะไรนิดหน่อยก็ไปอ่านกันเอา มันไม่ค่อยมีอะไรเป็นสาระมากมายนะครับ อันนี้ก็ตัว quest นะครับ สามารถทำแล้วหาใบแปลงร่างหิมะเย็นเยือกได้ แปลงเป็นโอลาฟ ก็ใครอยากลองแปลงร่างเล่นๆมาถ่ายรูปก็ไปทำกันได้ครับผม ทีนี้ส่วนของหมู่บ้านเกล็ดหิมะนะครับนี่ครับอย่างที่บอกมีธีมคริสต์มาสด้วยใครอยากไปถ่ายรูปก็แวะไปกันได้ ส่วนสถานที่เนี่ยจะเป็นตรงที่มันวงไว้นี่เลยนะครับ ถ้าใครหาไม่เจอมันก็อยู่ทางซ้ายของโอเบีย ประมาณหาดเทอร์เมียนถ้าจำกันได้เนาะต่ำลงมาจากหาดเทอร์เมียนนั่นแหละ เปิด M ขึ้นมาเดี๋ยวก็เจอนะครับ ต่อมาก็คือโนวานะครับ เจ้าหญิงองค์สุดท้ายแห่งคาวเพออน ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าเจ้าหญิงมาทำอะไรแถวเวเลียนะครับแหมก็ทุกตัวมันเริ่มมาก็เริ่มที่เดียวกันนะเนาะใครอยากลองก็ไปลองกันได้นะครับ เนื้อหาหลักอย่างที่บอกก็มีซีซั่นฤดูหนาวที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้นนะ เปลี่ยนเซิร์ฟ2เซิร์ฟให้เป็นเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นแต่ว่ารอบนี้เซิร์ฟเวอร์ซีซั่น1จะเป็นเซิร์ฟสำหรับนักผจญภัยหน้าใหม่เท่านั้นนะครับ คือนักผจญภัยหน้าใหม่ก็คือเลเวลของตัวละครทั้งตระกูลเนี่ยรวมกันต้องน้อยกว่า 150 หรือว่าสร้างรหัสผ่านที่ 2 ได้ไม่เกิน 30 วัน ก็คือเพิ่งเล่นหรือว่าเวลตัวละครรวมกันน้อยอยู่ประมาณนั้น ซึ่งอย่าง ID ผมก็ไม่ได้อยู่แล้ว คนส่วนใหญ่ที่เล่นมานานแล้วก็มักจะไม่ได้หรอก ต้องเล่นเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นที่ 2 เท่านั้นนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ คือเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นก็จะมีพวก buff เพิ่ม EXP buff เพิ่มคะแนนทักษะพวก skill นะต่างๆ ก็คล้ายๆเดิมเลยครับ แล้วก็มีส่วนของอุปกรณ์นารุนะครับ เป็นเวล1-55 ก็เดี๋ยวอาจจะลองทำแบบละเอียดมาให้อีกที จริงๆ ตอนฮัสซินผมทำไปค่อนข้างละเอียดแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่เห็นภาพกันเนาะ ในส่วนของเกล็ดหิมะแห่งรอยแยกนะครับ สามารถรับได้จากการล่าในพื้นที่บาเลนเซียคามา หรือว่าดีกันโอดิลิทราพวกนี้ ก็คือคล้ายๆผลแห่งรอยแยกของซีซั่นที่แล้วแลกของทูบัลล่าได้นะครับ ไว้ตีบวกเนาะ ทีนี้ก็มีบัตรผ่านซีซั่นของซีซั่นนี้ด้วยแน่นอนว่าต้องมีอยู่แล้ว แล้วก็มีบัตรผ่านผู้ดำนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อเพิ่ม แล้วก็มีตัวของดอกเกล็ดน้ำค้างรุ่งอรุณครับสำหรับใครที่งงว่ามันคืออะไรนะ ก็ให้นึกถึงใบโคโค่ของซีซั่นที่แล้ว อันนี้มันก็คือใบโคโค่แต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบ เปลี่ยนหน้าตานั่นแหละไม่ใช่รูปแบบรูปแบบนี้คือเหมือนเดิมเลยครับ เก็บตามจำนวนที่เขาบอกเนี่ยครับแล้วก็จะไปแลกของได้ตามที่กำหนดเนาะดูแล้วเนี่ยของที่กำหนดก็คล้ายๆของเดิมเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น quest ประจำสัปดาห์นะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าจะได้พวกหินดำแห่งกาลเวลา 600 อัน แร่ทูบาร่า 90 อัน แล้วก็หินฟอก 40 อัน เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ วิธีรับก็เหมือนเดิมเลยกด O มา quest ซ้ำก็เลือกเอาว่าจะตีตัวอะไรก็เลือกไป ทีนี้มันก็จะมีตัวของ quest เฉพาะพื้นที่สำหรับตัวละครซีซั่นด้วยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับซีซั่นที่แล้วเลย เนี่ยครับ มันก็จะมีบอกว่าพื้นที่บริเวณนี้ต้องเวลเท่าไหร่ แล้วก็จะมีของแจกให้ตามจำนวนมอนที่มันกำหนดให้ค่านะครับ ก็จะขึ้นอยู่บริเวณขวาบนเนาะข้างซ้ายของ minimap นะ ทีนี้ลงมาตรงนี้ครับ เพิ่มรางวัลพิเศษซีซั่นฤดูหนาวเบนจะเข็มขัดคาโพเทียครับผม บอกเลยว่าเยี่ยมยอดเหมาะมากเลยครับแหมผมอยากได้จริงๆรอบนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีเข็มขัดดีๆใส่อย่างของผมที่ซีซั่นที่แล้วบวกทูบาร่าเข็มขัดบึ้มกระจายไม่เหลือซากนะครับ ก็เดี๋ยวซีซั่นนี้คงได้ทำเข็มขัดคาโบเทีย V อันนี้มาแล้วก็เอามาใส่แทนละ ตัวของระบบทอยเต่าภูตดำครับมีการปรับปรุงใหม่ด้วยนะ ปรับมารอบนี้เป็นแบบธีมคริสต์มาสเลยครับภูตดำแบบน่ารักเลยนะ กระดานทั่วไปเนี่ยเขามีการปรับด้วยนะว่าให้ระยะห่างจากจุดสตาร์ทถึงจุด finish ลดลง 5 ช่องนะครับสำหรับใครที่เคยเล่นๆมาทอยเต่าภูตดำเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันทอยไม่ถึงเส้นชัยสักทีอ่ะซึ่งผมเคยจะทำคลิปด้วยนะ แต่ว่าผมขี้เกียจตอนนั้นก็เลยแต่ผมเคยลองนั่งนับว่ามันแบบมันเยอะไปครับ ต้องทอยได้แบบเยอะมากๆ ถึงจะแบบถึงเส้นชัยอ่ะแล้วผมทอยแบบดวงซวยตลอดอย่างเงี้ยก็ไม่มีทางถึงครับ มันก็เลยการลด 5 ช่องนี่ก็อาจจะช่วยได้เนาะ มาในส่วนกิจกรรมกันบ้างครับ อันนี้แหละของเด็ดเลย มาแบ่งปันความรักอันอบอุ่นของท่านนักผจญภัยกันเถอะนะครับ Pearl Abyss ก็จัดกิจกรรมนี้มาเพื่อบอกว่าช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ทางการแพทย์นะครับ ยอดการจำหน่ายของตัวหลักฐานแห่งความรักที่เป็นไอเทมกิจกรรมเนี่ยจะถูกนำไปบริจาคให้กับองค์กร Doctors Without Borders นะครับ องค์กรนานาชาติทางการแพทย์เพื่อมนุษยธรรมเนาะ แล้วเราต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ หลักๆเลยก็คือเราไปหา NPC Lara นะครับที่ไฮเดล ถ้าใครหาไม่เจอก็มันคือ NPC ขายของชำอ่ะที่ไฮเดลอ่ะที่เป็นเด็กตัวน้อยๆนะครับ หรือว่าจะกด search ข้าง minimap หา NPC เลยก็ได้นะ เขาจะมีขายตัวหลักฐานแห่งความรักนะครับ ชิ้นละ 1 ล้าน silver เนาะ ทีนี้ Black Desert ก็จะช่วยส่งหัวใจที่แสนอบอุ่นของพวกเราเนี่ยไปยังองค์กรนี้นะครับ ส่วนที่2นะครับก็คือมันจะมี quest ด้วยที่ NPC Lara เนี่ยก็คือ quest มาร่วมแบ่งปันความรักกันนะครับ quest ก็คือให้เราเนี่ยส่งมอบหลักฐานแห่งความรัก 10 อัน ก็จะได้รางวัลเป็นผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยนนะครับไอตัวหลักฐาน 10 อันเนี่ยก็คือ 10M เนาะผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยนนี่ก็จะเป็นกล่องนะครับเปิดมาปุ๊บจะได้รับฉายาผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยนเลย ซึ่งไอฉายาตัวนี้เป็นฉายาถาวรนะครับแต่ว่ากล่องฉายาเนี่ยรีบเปิดภายใน 7 วันเพราะมันมีอายุนะ ทีนี้เรื่องการส่งต่อนะครับเขาก็จะบอกว่ายอดการแบ่งปันเนี่ยจะประกาศในวันที่ 30 ธันวานะครับ 63 ก็อีกประมาณ 8 วันเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการประกาศยอดการจำหน่ายสุทธิอีกครั้งนะครับในวันที่ 6 มกราคม 64 หลังจบกิจกรรมไปแล้ว ซึ่งไอตัวยอดจำหน่ายที่เขากำหนดเนี่ยนะครับก็คือว่า 1 ล้านล้าน silver นะครับถามว่าแล้วมันคือประมาณกี่คนนะต้องมีกี่คนมาทำกิจกรรมนี้ถึงจะได้ถึงเท่านั้นนะครับถ้า 1 คนเนี่ยมันคือ 10 ล้านใช่ไหมครับ1ล้านล้านมันก็คือ 100,000 คนนั่นเองเนาะ ส่วนยอดบริจาคที่ทาง Pearl Abyss จะบริจาคให้เนี่ยก็คือ 100 ล้านวอนนะครับถามว่าแล้วไอ้100 ล้านวอนเนี่ยมันคือกี่บาทเหรอเราก็เปิด Google มาคิดสดๆกันเลยแล้วกัน และนี่ครับมูลค่าของ 100 ล้านวอนนะครับก็คือประมาณ 2,700,000 บาทนะก็ถือว่าเป็นมูลค่าที่ถือว่าเยอะระดับหนึ่งนะครับไม่เยอะมากแต่ก็ไม่ได้น้อยขอบคุณนักผจญภัยทุกท่านที่ร่วมแบ่งปันความรักกันด้วยนะครับอย่าลืมไปทำกันนะ ทีนี้มากิจกรรมต่อไปนะครับเป็นบันทึกโนวาที่หน้าต่างตัวละครนะ อันนี้ก็จะเป็นการถ่าย screenshot โนวาของคุณนะครับทีนี้ก็ต้องเอามาแบ่งภาพ screenshot ที่ถ่ายมาเนี่ยตามจำนวนตัวละครที่เราสร้างไว้ใน ID นะครับด้วยขนาดเท่านี้ด้วยนะ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปตั้ง setting นู่นนี่นั่นนะครับตามที่เขาเขียนไว้ ทีนี้เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้มาเป็นโนวาในหน้าต่างเลือกตัวละครเราอีกทีเราก็ capture ตัว screenshot อันนี้มานะครับแล้วก็อัพลงบนกระทู้หน้าเว็บไซต์ของ Black Desert ได้เลยเนาะ ทีนี้รางวัลชนะเลิศนะครับ3คนจะได้ชุด Cash Nova ก็คือชุดนี้แหละประจำอาชีพนะรางวัลชมเชยสูงสุด50ท่านก็จะเป็นพวกใบ buff ธรรมดาไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ โอเค ก็ผ่านไปต่อมานะครับก็เป็นกิจกรรมเชื่อมต่อเกมก็ได้รับรางวัลอันนี้ก็คือปกติเลยเป็นการเช็คชื่อรายวันนั่นเองไม่ได้มีอะไรมากนะครับหลักๆก็เหมือนเดิมมี30วันที่ได้ของแตกต่างกันไปเนาะ อันที่29เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเครื่องประดับระดับสูง2ครับ1อัน ต่อไปนักผจญภัยหน้าใหม่ที่กลับมานะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกของแจกสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นมานานแล้วหรือว่าเพิ่งเล่นนะครับคนที่เพิ่งเล่นเนี่ยต้องเพิ่งเล่นได้ไม่เกิน30วันด้วยนะแล้วก็คนที่กลับมาเนี่ยต้องเลิกเล่นไปแล้วเกิน30วันนะครับ ของที่ได้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีแจกเงินแจกแผนที่นู่นนี่นั่นก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเท่าไหร่ ต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรม Nova Up Level ครั้งนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมตัวละคร Nova โดยเฉพาะนะครับถ้าเช็คชื่อเข้าเกมในรอบวันนี้ก็จะเป็นได้ของตามนี้เลยวันที่1วันที่2วันที่3ไล่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าต้องเข้าด้วย Nova เท่านั้นหรือเปล่า ก็จนถึงวันที่21ได้ของแตกต่างกันไปเริ่มวันแรกเนี่ย23ธันวานะครับก็คือพรุ่งนี้ถ้าเข้าวันนี้แล้วยังไม่ได้ของก็ไม่ต้องแปลกใจมันยังไม่เริ่มนะ อย่างที่2นะครับก็คือเวลาที่เราใช้ Online ในตัวละครโนวานี่แหละ ถ้าเชื่อมต่อครบ 6 ชั่วโมงนะครับก็จะได้ของเป็น stack กับหินครอน ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ 6 12 18 24 30 แล้วก็ 36 มากสุด ไอตอน 36 เนี่ยได้กล่องลูกเต๋าพิเศษผู้ดำด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องการอัพเวลตัวละครโนวานะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆตัวละครฮัสซินหรือเวลาตัวใหม่มานั่นแหละ ก็จะมีเนี่ยเวล 15 25 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนมากสุดเนี่ย 56 จะได้ทองแท่ง 1000G ด้วย ก็ตีเป็นเงินได้ 100M เนาะ มาต่อกันที่กิจกรรมอัพเลเวลตัวละครซีซั่นฤดูหนาวครับ เหมือนกับซีซั่นที่แล้วเลยนะครับ ก็คือเราเอาตัวละครซีซั่นมาเก็บเวล ก็จะมีแจกของฟรีอีกเช่นเคยนะครับ เวล 30 40 50 ได้ของรางวัลไปฟรีๆเลย มากสุดเนี่ยเวล 59 นะครับ ทีนี้มันก็จะมีตัวรับแหวนและต่างหูทูบาร่าระดับเบญจอันนี้ก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ ต้องเวล 60 กับ 61 ได้แหวนกับต่างหูระดับเบญจะฟรีไปเลยตัวละครซีซั่นเท่านั้นนะจ๊ะ ยาวจนจบซีซั่นเลยนะครับ 31 มีนาคม อันนี้ผมก็คงทำเหมือนเดิมแหละ คือคงไปเล่นโนวาเป็นตัวละครซีซั่นเลยนะครับ จะได้ 2 กิจกรรมควบรวมกันไปเลยในทีเดียวขี้เกียจเล่นหลายตัว โอเค ทีนี้มาในเกมกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกว่ากิจกรรมส่งความรักเนี่ยเป็น main หลักของรอบนี้เลยก็ว่าได้ ผมอยากให้โฟกัสกันนิดนึงเนาะ เพราะว่าเรื่องการแพทย์เรื่องชีวิตก็ถ้าช่วยได้ก็อยากให้ช่วยครับ เราเข้ามาในเกมเนี่ยก็ลาร่าคือตัวนี้นะครับ ถ้าใครยังจำกันไม่ได้ ตัว quest เนี่ยก็มีให้รับอยู่เลย ดูไม่ยากเลยนะ ส่วนการสนทนาเนี่ยก็จะมีให้ส่งมอบไอ้หลักฐานแห่งความรัก 10 อันนะครับ ในร้านค้าก็จะมีขายอยู่อย่างที่เขาบอกเลย ชิ้นละ 1M จัดแจงซื้อมาให้ครบ 10M 10 ชิ้นนะ ซื้อครบ 10 ชิ้นปุ๊บก็ไปสนทนาแล้วก็มอบแค่นี้ก็จะเสร็จ quest แล้วครับ เราก็จะได้กล่องผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยนมาทีนี้เราก็กดเปิดด้วยอย่าลืมเปิดภายใน 7 วันนะ ถ้าได้มาไม่งั้นมันจะหมดอายุนะ เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ฉายาแล้วครับ ผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยน เนี่ยขอลอง search นิดนึงผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยน นี่ไงฉายานะครับ ก็เป็นฉายาสีฟ้าธรรมดานะ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมาก แต่ก็นั่นแหละก็ได้อะไรบ้างมาโชว์นิดนึง ว่าเราร่วมกิจกรรมนะครับสำหรับใครที่อาจจะแปลกใจว่าทำไมวันนี้ วิดีโอของ Black Desert ผมทำไมมันไม่เป็น remaster วะ ภาพทำไมมันดูกากๆก็พอดีว่าเล่นแบบ 32 บิตมันก็ไม่กล้าครับ ตอนนี้ยังไม่กล้าปรับเป็น remaster ทีนี้มาดูหมู่บ้านเกล็ดหิมะฟูฟ่องนะครับ ใครที่หาไม่เจอก็อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปว่าอยู่ข้างซ้ายของโอเบีย แล้วก็ถ้าใครจำไม่ได้จริงๆ หาหาดเทอร์เมียนให้เจอครับ มันอยู่ข้างล่างหาดเทอร์เมียนนิดนึง ตามนี้เลยเนาะ ทีนี้ก็มาดูโนวากันนิดนึงนะครับ ก็อย่าลืมไปรับของในตัว Y กันได้ อันนี้ต้องเป็นของคนที่ Online ในช่วงที่เขากำหนดนะ แล้วก็สร้างตัวโนวาไว้ก่อนล่วงหน้า ก็จะได้ 3 อย่างนี้มานะครับ กดใส่ซะเลยแล้วกันนะ ยังไงมันก็คงไม่มีตัวอื่นอยู่แล้ว เป็นมงกุฎนะครับ แล้วก็มีต่างหู แล้วอีกส่วนก็เป็นชุดชั้นใน ก็ถือว่าคุ้มอยู่ได้ของฟรี ยังไงก็เอาอยู่แล้ว <laughs> นะ ตอนถ่ายเนี่ยผมก็ไปแอบปรับเป็น remaster ดูแล้วก็พบว่าเอ้ยมันไม่บึ้มว่ะ มันก็โอเคอยู่ 60 fps ได้ ก็เลยไปลองเล่นโนวาไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็พบว่า skill ก็สวยดีนะ ถึงจะตีช้าไปหน่อยก็เถอะ มันก็เป็นปกติของพวกถืออาวุธหนักแล้วก็มีโล่นะ ที่จะตีช้ากว่าปกติ ผมว่า skill สวยมาก คืออันนี้ยังไม่ awake หรือว่าสืบทอดเลยนะ ปกติเนี่ยตัวทั่วไป skill มันจะเริ่มสวยช่วงสืบทอดหรือว่า awake ไปแล้ว อันนี้คือสวยตั้งแต่ตอนยังเป็นคลาสแรกอยู่เลย โอ้โห โนว่า skill นี่เป็นหิมะจัดๆอะแบบแม่นาง ก็ถือว่าสวยสดงดงามครับ เหมาะกับการเล่น remaster มากตัวนี้ ทีนี้ผมก็ลองไปซัดกับบอสอิมดู กดตัว Q เนี่ยคือมันเป็นแบบตั้งโล่อะคือถ้าตัวโล่ปกติกดตัว Q มันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ว่าโนว่ามันพิเศษตรงที่ตัว Q แล้วมันมีเหมือนเงามาจิ้มจิ้มบอสด้วยครับ แล้วแบบถ้าบอสตีเราตอนเราตั้งโล่เนี่ยบอสมันจะโดน damage เข้าตัวเอง <laughs> อะไรวะเนี่ย มันจะโกงไว้ปะวะ ไม่รู้ว่าหลังๆนี่จะโหดแบบนี้ไหมนะ แต่ว่าถ้ามันโหดขนาดนี้นี่มันก็โกงอยู่นะผมว่า ผมก็ทำ quest ตัวโนวาไปถึงระดับหนึ่งแล้วครับ ก็เลยยืมม้าจากเวเรียขี่มาถึงไอหมู่บ้านหิมะฟูฟ่อง จะเอามาถ่ายรูปสักหน่อย แล้วเนี่ยผมจะให้ดูอะไรนะ คือผมถ่ายรูปอยู่อะใช่ปะคือผมกำลังเซตกล้องเซตอะไรเนี่ยยังไม่ค้างนะครับ พอกด print screen ถ่ายรูปอะเกมค้าง ไอที่คุณเห็นว่ามันค้างเนี่ยคือเกมผมดับไปแล้วนะ แล้วจอดำเนี่ย คือผมไม่ได้ตั้งใจให้ภาพมันนิ่งๆ ผมไม่ได้แคปจอมานะ คือเป็นเพราะว่าเกมมันดับไปแล้ว แล้วพอผมไปดูในโฟลเดอร์ไอ้รูปถ่ายก็คือไม่มีรูป screenshot ด้วยนะ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวคอนเทนต์ของ Black Desert Season เนี่ยอาจจะมีมาเพิ่มภายหลังนะครับ ตอนนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับสำหรับใครที่จะกด like กด share กด subscribe ก็จะเป็นกำลังใจให้ผมได้อย่างมากเลยเนาะ ไว้เจอกัน และอย่าลืมติดตามกันนะ